สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับสู่เกม Arena Breakout เวอร์ชัน PC ครับ เมื่อวานได้ AK74U มา ผมคิดว่าต้องต่อยอดซะหน่อยนะครับ หากจำกันได้นะที่หยิบของเขามา <laughs> ก็วันนี้เนี่ยมีเพียงแค่ magazine 3 แม็ก AK 1 กระบอก แล้วก็ชุดเกราะเอาไว้ใส่ magazine อีกแค่ 1 ชุดนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วก็เกือบๆจะเป็นตัวเปล่า เฮ้ย เสียง ชัดเลย มีการยิงกันบริเวณ Trading Post ครับ สนั่นมาก ยิงหนักขนาดนี้นี่ไม่น่าใช่ AI แล้วหรอมั้งครับ มันอาจจะเป็น automatic rifle อะไรสักอย่างอะใช่ปะถ้าเราอยากรู้เราต้องไปดูนะครับ แล้วผมตัวเปล่านี่อาจจะต้องเสาะแสวงหาเส้นทางของตัวเองที่มันดีหน่อยนะครับ คือถ้ามีชุดเกราะเนี่ยเราอาจจะบวกเลยไงแต่เราไม่มีเราต้องใจเย็นๆก่อนนี่เหนื่อยเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยมันเลยต้องเดินพักๆหยุดๆนะครับ เสียงปืนเงียบไปแล้วแสดงว่ามันน่าจะยิงกันเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ยนั่นไง โอ้โห การเคลื่อนไหววิ่งเร็วมากนะครับ น่าจะเป็นคนหรอกมั้ง แต่ถ้าตะโกนแบบนี้นั่นไม่ใช่คนแล้วเลยครับ อาจจะเป็น AI หรือเปล่า เขาเล็งใส่อะไรบางอย่างอยู่ครับ แสดงว่าข้างในมันต้องมีคนแน่ๆ ขอแค่เราใจเย็น ข้างหลังเรามีเสียงปืนครับ โอ้โห คือมันรอบตัวเลยอะเราต้องเลือกก่อนว่าจะเอาทางไหนนะ ผมขอเอาเฮ้ย ใช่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  ตกใจเลย <laughs> วิ่งผ่านไปเป็นเงามืดตะพุ่มตะพุ่มนะฮะ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ชัดเลย ต้องกั้นหายใจจะได้นิ่งขึ้น โดนนะ เลือดแตกมาเลยอะ AI น่าจะไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะขวางทาง สันนิษฐานว่าน่าจะเข้าที่อวัยวะศีรษะหรือไม่ก็ใบหน้านะฮะ ต้องใช่แน่ๆครับ เสียงซ้ายก็มา อุ้ย เวนตกใจ มันมาเป็นปาร์ตี้เลยดิ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> เมาส์สะบัดเลย <laughs> เสียงข้างในครับ ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไหมเหมือนมันน่าจะปกป้องศพหรือว่าอะไรอยู่ครับ ถ้าเราไม่ได้คาดการผิดไปแล้วก็นะ ผมว่าไอ้หมอเนี่ย น่าจะเป็นต้นตอของเสียงปืนกลเมื่อคู่นี้นะครับ น่าจะประมาณ2 ต่อ 1อ่ะ แล้วไอ้นี่ตายนะครับผม แต่เสียงมันเงียบไปแล้วนะ การเคลื่อนไหวมีเพียงแค่ฝีเท้าของเรานะครับ มันน่าจะรอแหละ น่าจะดักรอ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสนะครับ ผมจะรูทรอเลยแล้วกันนะ <laughs> ในเมื่อมันดักรอเราเนี่ยนะครับ ดูซิมีอะไร มี AK มี dog tag ด้วยครับ AK แบบแต่งแล้วด้วยชุดเกราะกระเป๋า ขอหยิบไปก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าเราตัวเปล่า มีแม็กเพิ่มเติมมาให้หรือเปล่าครับ magazine กระสุนเพิ่มเติม AK และแม็กครับ โอ้โห เฮ้ย เสียง เหมือนมีเสียงซ้ายอะไรขยับอยู่อ่ะ มันกินยาป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ โอเคระเบิด <laughs> ช่างมันครับ เราขอ loot ก่อน เพราะว่าการ loot สำคัญกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราตอนนี้ขาดแคลนยุทโธปกรณ์ในการต่อสู้ ได้ของของมันมาเติมเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับผม เสียงการขยับ ใช่เลยขึ้นชั้น2ไปแล้วครับ แสดงว่าเมื่อกี้มันปาใส่ทางซ้ายเรานี่แหละ <laughs> ก็เจอยาด้วยแต่เก็บไม่ได้เนื่องจากว่าช่องเต็มแล้วครับเป๋ากางเกงมีอะไรไหม เป๋ากางเกง มียาเพิ่มพลังครับทำให้วิ่งอึดขึ้นอะไรแบบเนี้ย หูยาเต็มเป๋าเลย ขอบคุณมาก สายขยับ มันดักหน้าบันไดเอาไว้คุณผู้ชม เนี่ยยิงอยู่เลยอะ AI พยายามจะก่อกวนเราแล้วนะครับแต่สำคัญกว่าคือ player นี่แหละ มันรอ มันจ้องรอเลยอะ ขยับแล้วโอ๊ยไอ AI โดน AI ทำบาดแผลกับเรามาครับขาทางซ้ายผมนี่มีอาการฉีกขาดแล้วอะ <laughs> ทางออกเดียวคือต้องเช็คกระเป๋าก่อนว่ากระเป๋าเนี่ยมีอะไรมาห้ามบาดแผลครั้งนี้บ้างนะครับเยียวยาหน่อย เจออยู่3ช่องช็อกโกแลตว่ะไอ้บิสกิตน้ำเปล่าแล้วก็ที่เย็บนะไอ้ที่เย็บนี่เหมือนมันต้องเป็นอวัยวะสีดำใช่ป่ะถึงจะเย็บได้แต่นี่สีแดงน่าจะไม่ได้ ดักหัวบันไดเลยครับน่าสู้ได้อยู่นะเราจะตำแหน่งเก่ามาได้ โดน ผมยิงมันโดนมันก็ยิงเราโดนเหมือนกันครับ ยาแก้ปวดด่วน <laughs> ไม่ค่อยชอบรักษาการด้วยการแก้ปวดนะครับเพราะว่าทำให้ภาพเราเนี่ยมันเหมือนจะแจ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเห็นนะ รู้สึกมี sharpness เพิ่มขึ้นมาเลยครับ ไม่ใช่ความคมของภาพนะ แต่มันจะเป็นเหมือนแบบว่าอาการข้างเคียงจากการ ทานยาแก้ปวดนี่แหละครับ เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างกำลังกุกกักกุกกักอยู่ข้างบนนี้คุณผู้ชมครับถ้าฟังดีๆนะ น่าจะรักษาบาดแผลอยู่หรือเปล่าไม่ต่างจากเราหรอมั้งเราก็ใช้โอกาสนี้ในการ loot ศพเพื่อนมันเลยครับนี่ หมวกใหม่ชุดเกราะใหม่ความอึด41เต็ม50สวย AKDC อยู่ติด scope นะครับเอ้ยติด dot เข้ามาชุดเกราะเขาบรรจุได้มากกว่าเราอีกหรือนี่เดี๋ยวเสียงซ้ายครับขยับแล้ว แต่น่าจะไม่ได้ยินเรามั้งเรา loot ก่อน <laughs> โอกาสดีครับ Mac AK Mac AK 2 Mac เลยครับกระเป๋ากางเกงมีอะไรเจ๋งๆไหมกระเป๋ากางเกงมีกระสุน AK สีม่วงเหรอดีว่ะก็ผมบอกเลยว่ากระสุนของผมเนี่ยที่พกมาธรรมดานะครับนั่นคือกระสุนธรรมดาแบบว่าขาวๆราคาถูกเลย แต่นี่แม็กม่วงจอเกาะแรงขึ้นครับไม่อยู่แล้ว เราจะปล่อยให้มันดักเราต่อไปครับให้มันเฉาตายไปเลย <laughs> เพราะเราเองก็สาหัสเหมือนกันครับ เราเป็นแขนขวาสีดำแล้วก็ขาซ้ายสีแดงครับมันหนักอยู่ต้องกินยาแก้ปวดเพื่อระงับอาการก่อนให้เกิดบัฟใหม่ขึ้นมา อย่างน้อยก็ ทุเลาลงนะครับแต่ถ้าจะให้ work หน่อยเรามีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลแบบรักษาอาการฉีกขาดได้นะครับเราก็จัดเลย โหของดีจากศัตรูครับ ในยามคำว่าไปหาเอาดาบหน้าเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> เราไม่ได้มีการเตรียมพร้อมมาหลังบ้านไงเรามาหาเอาข้างหน้าเดียวเลยแต่ก็โชคดีมากครับที่มีเจ้านี่ทำให้เรารักษาการแขนดำหายแล้วถ้าคุณผู้ชมมองซ้ายล่างอ่ะมันจะมีเหมือน buff บางอย่างโผล่ขึ้นมาคือ buff หูดีนะครับไม่ใช่มาจากการที่เราเล่นของพายกระซิบไม่มีนะฮะมันมาจากตัวหมวกเรานะครับเฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างขยับหลังกำแพงเมื่อกี้นี้วิ่งเข้าไปอ่ะ ใช่เป็นหมวกที่เราหยิบมาใส่อ่ะเป็นหมวกศัตรูครับของดีเพิ่มการได้ยินเดี๋ยวคราวหน้าต้องหามาใส่บ่อยๆบ้างแล้วมั้ง จะได้สู้ได้ดีขึ้นหน่อยนะครับในการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้า มีกุบกับกุบกับทางขวามือเราเนี่ย ขออนุญาตเช็คก่อนว่าคืออะไรครับคนหรือเปล่า การเคลื่อนไหว นั่นออก AI ครับวันนี้ตกใจผมนึกว่าคน <laughs> คือตอนที่มันจังหวะวิ่งเข้าตอนแรกอ่ะมันเหมือนคนมากนะครับแต่พอมายืนมึนๆเงี้ยก็รู้เลยว่า AI แน่ๆเพื่อให้แน่ใจครับเราก็ต้องมาเช็คดูว่าพี่แกมี dog tag หรือเปล่าแต่ถ้าพกแค่ปืนพกอย่างนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรมั้ง dog tag ไม่มีครับนี่คือ AI นะ ปืนพก กระสุนปืนพก ผ้าลินินเอาไปขายได้อยู่ครับกระเป๋าว่างเปล่าตามนั้นอ้าวก็ถือว่าเป็นการวอร์มไม้วอร์มมือแล้วกันครับในช่วงการเริ่มแบบนี้นะพอต่อจากนี้ไปนี่ต้องเพิ่มโสตประสาทการรับรู้ได้ยินนะครับ เนื่องจากโมเทลกับ stable เป็นจุดหากินของใครหลายๆคนใช่ไหม ต้องเตรียมความพร้อมไว้เสมอเมื่อเข้ามาในถิ่นของศัตรูเนี่ยแหละ ระวังไว้ให้ดีๆเนี่ยโอ้ย โอ้โห มีคนข้างหน้าครับ ผมโดบก่อนแล้วกันนะฉีดสารวีเข้าร่างกาย ทำให้เราเล็งได้นานขึ้นแล้วก็วิ่งได้ดีขึ้นนะครับ เสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้าทางฝั่งซ้ายมือเรานี่เองคุณผู้ชม มันเติมอะไรบางอย่างอยู่ในแม็กก็เปล่า คือตอนแรกมันเหมือนมีเสียงเดินแล้วก็เหมือนเสียงบรรจุกระสุนอยู่นะครับ ถ้าผมไม่ได้หูฝาดไปแล้วก็นะ หมดแล้วมั้ง ไม่แน่ใจครับรีบ loot ก่อนดีกว่ามีอะไรเจ๋งหรือเปล่าหมวกเหมือนเราครับปืนหลักปืนรองมีครบ dog tag มาเต็มเสื้อเกราะแบบใหม่ แล้วมีของโอ้โหแน่นตับเลยครับ41เต็ม42อ่ะ โหยูบยาที่แต่งปืน med kit energy drink โอ้โห ผมว่านะเราเอาเกราะมันมาซวบเลยก็น่าจะได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะเกราะเก่าเราเองก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดีกว่านี้ <laughs> ได้ของดีกระเป๋ามีอะไรเจ๋งๆน้ำดื่มเหรอ เราไม่ได้กระหายมากนะครับเฮ้ยมีหลอดไฟว่ะกระสุนของ AK ด้วย โหขอบคุณมากเลยครับ เหมือนเขาฟาร์มมาให้เราแล้วแบบเสร็จสับอะ นิยามคำว่าน่าจะรวยคงจะเป็นอย่างนี้เองสินะ ของม่วง <laughs> นาฬิกาม่วงลินินทิ้งเลยลาก่อนใส่นาฬิกาม่วงมาครับมีเงินอีกพยาบาลของแต่งปืนอีกเยี่ยม มันมีเสียงเหมือนบรับอะไรไม่รู้ทางฝั่งซ้ายเกิดขึ้นมาครับ อยู่ห่างจากเราไม่เท่าไหร่เสียงมันแบบบรับอย่างนี้เลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันแต่มันบรับเข้ามานะครับ ถ้าเราอยากรู้เนี่ยเราเนี่ยต้องไปสอดแนมดูก่อนนะครับน่าจะดูอยู่แถวๆ stable มั้ง คิดว่านะครับเพราะมันแบบบรับเหมือนเสียงปืนเก็บเสียงอ่ะ มั้งนะแล้วก็คาดเดาไปเรื่อยนะครับเพื่อให้แน่ใจเช็คดูก่อน อุ้ยอันนี้ไม่บับเลยครับนี่ปังเลย ใช่ไหม ตายสิ <laughs> กูจะเอามาตายไหม คือถ้าไม่ตายนี่เรากากเองเนี่ยยิงไม่ตายเนี่ย ยิงหมดแม็กเลยด้วยไง คือให้แน่ใจครับเราต้องมาเช็คอะ มันยิงกับ AI นี่เอง เนี่ยจะเป็นต้นตอของเสียงบับที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ สวัสดี player แน่นอนครับแต่งตัวเขียวอีแบบนี้หรือเลยหมวก50เต็ม50ชุดเกราะปืนหลักปืนรอง ดูเกาะซิว่าเกาะนี้บรรจุอะไรไว้บ้างนะ เฮ้ยยาโดบว่ะ สารวีครับทำให้ร่างกายมีความกระชุ่มกระชวยขึ้น ผ้าพันแผล อุปกรณ์ตัดเย็บเหรอจะเป๋าใหญ่แกล่ะ มีอะไรที่มันแวววาวไหมที่เป็นสีทองทองเหลืองอล่ำมา <laughs> เข็มทิศนะครับ เงิน pocket hammer ใส่เงินสะสมไว้ก่อนครับไฟฉายก็มี magazine ใช้แล้วก็มาชุดเกราะเหรอ ใส่ของที่มันเป็นช่องเดียวก่อนแล้วกันครับมูลค่าเพิ่มต้องดองๆกันไว้เสียงปืนใกล้มาก มันกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นของเรานะครับถ้าเป็นภาษาไทยแบบว่าพูดกันซื่อๆเนี่ยก็คือเสือกกันเองนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปเสือกอะไร ดูนี่มันคืออะไร เสียงมาจากบริเวณด้านหน้าเราเนี่ยครับทางทิศเหนือ ใช่ไหมมันเป็นการเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะครับ คนมั้ยน่ะหรือ AI วะอุ้ย ตกใจเลย เอาแล้ว ด้านหน้าเรานี่แหละ เสียงคนโอดโอย AI ป่ะ เฮ้ย AI มั้งเนี่ยมันเดินเหมือนบาดเจ็บอยู่อ่ะคุณผู้ชมครับ เสียงขวาก็มาด้วย คนไอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ AI ครับ เฮ้ยผมว่าไอ้นี่คนละ ใช่ไหม เอาเปลี่ยนใจแล้วกันนะครับคือทางขวาเนี่ย AI แน่นอนส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยคนนะครับ เพราะว่ามันมีการ movement แบบว่าพึ่งพิลึกพิลึก ยูนิฟอร์มใช่เลยครับ dog tag มีอ้าวมาตัวเปล่าเลย ล้นๆมากนี่ทำคอนเทนต์เดียวกับเราอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยมารู้ตัวเปล่าโอเค เสียงซ้ายมาขวา ใช่ไหมคนเหยียบหญ้านี่ วิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว โอ้โหตกใจนึกว่าคนไม่ AI <laughs> ไอเราก็ระแวงเต็มที่เลยครับโอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไอเราก็นึกว่าจะมีการปะทะกันแบบจงครึ่มอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็นการยิงหยอดกันระหว่าง player กับ AI ส่วนในบ้านเมื่อกี้นี้ ต้องดูก่อนว่ามันคืออะไรยังไงนะครับมีเสียงการขยับในบ้าน ใช่คุณผู้ชมมีนะครับ เป็นเหมือน เหยียบเพดานไม้อยู่อะ ชั้นไม้ ที่เราเห็นเมื่อกี้ป่าวะ รื้อของอยู่ปะเนี่ย ขวา โอเค AI ข้างล่าง อันนี้ AI นะครับ ถ้ามันเป็นคนน่ะมันต้องสู้ AI ข้างล่างก่อน ใช่ AI โถ มันจะมาปกป้องสมบัติไหมล่ะมั้งครับเนี่ย หึมเลย ปะโถ <laughs> อุตส่าห์ระแวงนะครับความระแวงเสียเปล่าเลยนะฮะ ว้าวอ่ะตอบแทนหน่อยซิว่ามีอะไรเงิน ตู้เซฟเก็บเงินครับเงิน เงิน เงิน แล้วก็เงิน <laughs> อ่ะงั้นก็ ผมต้อง extract แล้วแหละครับเนื่องจากกระเป๋าเต็มนะอยู่ต่อก็น่าจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับอีกอย่างกระสุนตอนนี้ก็ต้องประหยัดบ้างนะครับ โอเคเราคงจะต้องออกเลย จุดออกได้ mark ไว้แล้ว Let's go คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูที่ว่าเราออกเนี่ยราคาของของเราจะมูลค่าเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ขาออกเงียบครับไม่ได้มีอะไรต่อสู้เพิ่มเติมเลย Perfect Rate มูลค่า 367,652 สังหาร 17 รวมโอเปอเรเตอร์อีก 4 ครับ โอ้โหผู้ชม นี่ ยังเดือดเลยครับเรามาแทบจะตัวเปล่าขากลับมาอู้ฟู่ตัวบวมตัวแทบจะระเบิดออกเนื่องจากว่ารวยจัดแล้วนะครับเอาจริง <laughs> มันอะไรวะเนี่ยลุ้นไม่พอนะครับทำให้เราตกใจการต่อสู้ก็ระทึกด้วยนะครับแต่ที่มันไฮไลท์ก็คงจะเป็น AK74U นี่นะครับที่ไปปล้นเขามาระทึกจริงอีกคนนึงมันก็กล้าๆกลัวๆเราเองก็ไม่กล้าขึ้นไปนะครับต่างคนต่างหวาดระแวงไงสงครามนี้ครับใช้เวลาไป23นาทีจริงๆก็อยากอยู่ต่อนะครับแต่กระสุนมันก็ใกล้หมดอีกอย่างตัวเต็มแล้วก็ต้องออกมาก่อนดีกว่านะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ Arena Breakout เป็นไงบ้างฮะระทึกดีหรือเปล่าครับก็ได้ชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงในสงครามต่อไปเนี่ยอยากดูอะไรแบบไหนคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไป challenge ให้นะฮะไปเลยครับผม